ค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันนางสาวชยาภัสแสงมีค่ะทีมงานรักบ้านเกิด ดอทคอม วันนี้นะคะดิฉันลงพื้นที่มาที่สวนฝรั่งค่ะมาทำความรู้จักกับทาง คุณพ่อแสงเดือนนะคะที่ปลูกฝรั่งที่สร้างรายได้ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวตามเรามาค่ะคุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผม นายแสงเดือนดวงจำปาครับ เกษตรกร ปลูกฝรั่งบ้านท่ามะเดื่อตำบลท่ากระเสริม อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น วันนี้จะมาแนะนำวิธีการห่อฝรั่ง ให้อร่อย แล้วก็เป็นใช้วัสดุ ที่ ที่ห่อโดยใช้ ถุงพลาสติกและกระดาษนะครับ
ค่ะหาได้ง่ายนะคะคุณพ่อคะ
ครับ ต้นตอนแรกก็ปลูกสองไร่ครับ
ค่ะตอนนี้ก็เริ่มขยายมาเป็น
ตอนนี้จะขยายเป็นสี่ไร่เป็นหกไร่
เป็นหกไร่นะคะ ขั้นตอนแรกนี้คือเราต้องหาเลือกกิ่งใช่ไหมคะ
ต้องต้องเลือก เลือกกิ่ง อย่าง ลูกฝรั่งเป็นแฝดอย่างนี้แล้วก็ตัด ตัดลูกที่ไม่สมบูรณ์ทิ้งนะ
อ๋ออันนี้เขาเรียกแฝดใช่ไหมคะ
แฝดแฝดครับ
อันนี้คือฝรั่งแฝดแล้วก็ต้องตัดลูกใดลูกหนึ่งทิ้ง
ครับ ตัดทิ้งครับครับ ครับ
ลูกที่เราจะห่อนี้
ต้องสมบูรณ์กว่า
อ่าประมาณประมาณ
ต้อง
ได้สักประมาณ
เท่าลูกมะนาว
เท่าลูกมะนาวใช่ไหมคะอ๋อค่ะแล้วก็จะห่อลูกเดียวในถุงเดียวใช่ไหมคะ
ครับเท่าลูกมะนาว ในถุงเดียวครับ ครับ
จำเป็นไหมคะที่จะต้องเป็นหนังสือพิมพ์
มันเป็นเพราะว่า หาหาได้ได้ง่ายตามท้องตลาดแล้วก็มีราคาถูกกว่า
ค่ะ ถ้ากระดาษ เอ สี่ นี้ได้ไหมคะ
เอสีก็แสงแสงแดดมันผ่านเข้าไปได้
หรือว่ามันหนา
ผิวผิวผิวฝรั่งจะไม่สวย
อ๋อ อ๋อกระดาษ เอ สี่ คุณผู้ชมคะ
อ่าไม่ไม่มีเป็นสีขาว
อ่าไม่ไม่แนะนำนะคะที่จะใช้ห่อลูกฝรั่งค่ะ
ครับไม่แนะนำ และไม่ก็ไม่ทนต่อฝนด้วยครับ
ควรจะเป็นหนังสือพิมพ์ อ๋อค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
ด้านในของถุงพลาสติกเนี่ยจะ เป็นขาวขุ่นแล้วก็ใช้กรรไกรหนีบ หนีบเพื่อเพื่อให้ เวลาน้ำเข้าไปมันมันจะไม่ค้าง
อ๋อค่ะ
ทำให้ฝรั่งผลเสียได้
ค่ะ
ทีนี้
ก็คือต้องต้องมีรูให้ระบายน้ำออกนะคะ
ครับครับครับ ตรงตรงกระดาษเนี่ยจะเพื่อเป็นการลดแสง แล้วก็ถุงพลาสติกจะเป็น กันแมลงด้วยครับแมลงด้วย
อ๋อค่ะก็คือป้องกันทั้งสองอย่างกันแสงแล้วก็กันแมลงนะคะ
ครับครับ ครับ ผิวฝรั่งถึงจะสวย
ค่ะ
แล้วก็โตเร็วด้วย
ค่ะ ใช้เวลากี่เดือนคะ ในการห่อลูกฝรั่ง ที่จะได้ลูกโตออกขึ้นมาออกมา
ก็ หลังจากเราห่อห่อลูกขนาดผลมะนาวแล้วเนี่ย ประมาณสิบห้าวันก็เก็บเกี่ยวได้แล้ว
อ๋อ สิบห้าวันเอาละค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการห่อเลยนะคะ
ครับครับครับ ครับ หลังจากเราตัดแต่งเอาลูกที่ไม่สมบูรณ์ออก
ค่ะ
เราก็ใช้วัสดุที่ห่อที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ย
ค่ะ
ห่อเข้าไปนะครับ ให้ผลฝรั่งอยู่ในถุงพลาสติกนะครับ แล้วก็หันทางด้านกระดาษที่เหลี่ยมกันเนี่ยเข้าเข้าด้านใน
ค่ะ
ด้านด้านที่ที่ไม่โดนแสงอาทิตย์นะครับ เพราะว่าแสงอาทิตย์มันจะเข้ามาทางนี้ ถ้าเผื่อเราเอาด้านนี้ออกมา ด้านกระดาษเหลี่ยมกันเนี่ย
ค่ะ
ผลฝรั่งมันจะโดนโดนแสงแดดครับ เอาด้านข้างข้างที่กระดาษไม่เหลี่ยมกัน
ค่ะ
เข้าไป แล้วก็มัดนะครับ
มัดนี่จำเป็นต้องแน่นไหมคะ
ต้องแน่นครับ มัดสองสองครั้งครับ
ค่ะ มัดให้แน่นสองครั้งนะคะนี่ก็
ครับ ครับ ครับ
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะในการห่อลูกฝรั่ง
เสร็จเสร็จขั้นตอนในการห่อ
อ๋อ อันนี้ก็คือขั้นตอนง่ายๆ
ก็รอครับ
ที่ทำให้ลูกฝรั่งนะคะคุณผู้ชมคะออกมาผิวสวย อ่าแล้วก็ลูกโตด้วย
ครับ
ที่สำคัญก็คือไม่มีแมลงนะคะคุณผู้ชมคะไม่มีแมลงกัด ไม่มีแมลงแทะค่ะเอาล่ะค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะทีมงานรักบ้านเกิด ดอทคอม ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณคุณพ่อแสงเดือนนะคะที่ได้แนะนำวิธีการห่อฝรั่งด้วยถุงด้วยกระดาษนะคะพร้อมๆกันสองอย่างนี้ให้คุณผู้ชมได้รับรู้กันคุณผู้ชมนะสามารถที่นำไปใช้ได้นะคะหรือว่าสนใจที่อยากจะรู้รายละเอียดข้อมูลนะคะไปที่รักบ้านเกิด ดอทคอม ได้ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณและสวัสดีค่ะ